ในฐานะที่บก.เป็นคนที่ชื่นชอบการขับ โฟร์วิน นะครับ เวลาดูรถนะครับ โฟร์วิน ก็มักจะก้มไปดูใต้ท้องเสมอๆนะครับ คันนี้เป็น นิสสัน navara นะครับ โฉมใหม่นะครับ โฉม สองศูนย์สองศูนย์ นี้นะครับ ก้มไปดูใต้ท้องนะครับ พบว่า สิ่งที่ต้องน่าชมเชยสำหรับ นิสสัน ก็คือตรงตำแหน่งเกียร์สโลครับ ตำแหน่งเกียร์สโลนี่เก็บงานได้ดีนะครับพูดง่ายๆนะครับ ไม่พ้นตัว เหล็กขวางแชสซีนะครับ คานที่เชื่อมต่อระหว่างแชสซีซ้ายแชสซีขวานะครับ ตัวแท่นเกียร์เนี่ยนะครับ แท่นเกียร์สโลเนี่ยนะครับ ไม่ได้ยื่นห้อยลงมา เก็บงานได้เรียบร้อยจริงๆนะครับ หลังเกียร์สโลนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำเหล็กแผ่นมาปิดได้นะครับ มีตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่ง คานนะครับ ขวางแชสซีอีกจุดหนึ่งนะครับ ทำให้สามารถนะครับที่จะหาเหล็กแผ่นเนี่ยมาปิดตรงเกียร์สโลได้ เวลาไปลุย offroad นะครับ เจอหินใต้ท้องน้ำนะครับ เราไม่ต้องกลัวเลยครับว่าอกเราจะแตกนะครับ ตรงตำแหน่ง อ่างเกียร์นะครับ ทางนิสสันก็แดมไว้อย่างดีแล้วนะครับ ทำเหล็กเชื่อมไว้อย่างดีเลย ผมว่าเขาทำออกแบบมาได้ดีนะครับ แต่จุดที่ยังโหว่อยู่ก็คือใต้แท่นเครื่องครับ กลับไม่มีตัว กันแข้งมาให้นะครับ ใต้ท้องและด้านหน้าเนี่ยนะครับ กันแข้งที่กันชน สมมุติไปชนมงชนหมาเลยให้เป็นพลาสติกนะครับ อันนี้หน่อมแนมไปหน่อยนะครับ พลาสติกนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็คงต้องหาเหล็กเปลี่ยนนะครับ เป็นไปได้นะครับ เชื่อมทั้งกันแข้งที่กันชนข้างหน้านะครับ เวลาชนหมา หรือว่าชนอุปสรรคใหญ่ๆเข้าไปเนี่ยตุ้มเนี่ยนะครับ ตรงช่วงใต้ท้องเครื่องของเราเนี่ยจะได้ปลอดภัยนะครับ ก็ต้องหาวิธีการนะครับ ดูว่าสำนักไหนที่เขาทำกันแข้งของนิสสันนาวาร่าเนี่ยครับ ปิดเชื่อมไปยังตรง ถึงตำแหน่งใต้ปีกนกล่างเลยนะครับ ทำให้อกของนิสสันนาวาร่านี่ แข็งแกร่งนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ จุดนี้ครับ เห็นไหมครับว่าเขาเก็บเกียร์สโลนะครับ ลงไปต่ำ นะครับ เข้าไปในตัวไม่ไม่ไม่ยื่นเลยตัวแชสซีออกมานะครับ ถ้าเป็นรีโวล็อกโคนะครับ ตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ห้อยออกมาเลยครับ ห้อยออกมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องหา เหล็กปิดนะครับ หาแผ่นเหล็กปิดนะครับ สำหรับตัว Navara นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่า เอ๊ะเขาไม่ได้ยกนะครับ แหนบยังใต้เพลาไม่ยกสูง เนื่องจากซุ้มล้อใหญ่นะครับ ซุ้มล้อใหญ่ ผมแนะนำนะครับ ใครที่ซื้อนิสสันนาวาร่าโฟร์วินนี่ครับ อย่าเพิ่งไปยกนะครับ ช่วงล่างเขาทำมาอย่างดีแล้ว คุณลองขยับยางขึ้นไปใหญ่ขึ้น อีกสักเบอร์สองเบอร์นะครับ อย่าไปเอาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะยกสูงเกินกว่านี้นะครับลองเพราะว่าสูงยังไงนะครับมันก็ไม่เกินระยะยางเท่านั้น body มันแค่ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ อีกอันนึงก็คือบันไดที่มันต่ำแค่นั้นนะครับถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ถอดบันไดทิ้งหรือไม่ก็เปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะครับระยะมันได้นะครับไม่เกินความสูงของยางอยู่แล้วนะครับ คุณจะยกสูงไปนะครับ ท้ายสุดนะครับมันก็เท่ากับระยะของยาง นะครับคุณอาจจะขยับยางไปใช้ไซส์ใหญ่ขึ้นสามารถทำได้นะครับแต่ช่วงล่างนี้เขาทำมาค่อนข้างโอเคแล้วอันนี้ผมก็ให้ความคิดเห็นนะครับสำหรับคนที่ใช้ Navara ตัวใหม่ตัวนี้นะครับแล้วก็อยากให้อกมันแก่งนะครับก็ ไปทำแผ่นนะครับเหล็กกันอกแตกนะครับกันเกียร์ slow ลูกเกียร์ slow นี่สำคัญนะครับ นะครับของผมเองไม่มีของ Navara นะครับมีจำหน่ายแต่ของ รีโวนะครับที่กันอกเกียร์นะครับกันลูกเกียร์ slow นะครับเพื่อเวลาเจอหินเนี่ยคูดมาหนึ่งลูกเนี่ยใหญ่ๆใหญ่ๆนะครับมันพ้นไปปุ๊บไปโดนดุ้งตรงเกียร์ slow พอดีนะครับงานเข้านะครับ แต่อ่างเกียร์เขา dam ไว้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าปรุงแต่งเพิ่มเติมหาเหล็กแผ่น บางอย่างขันน็อตเพิ่มเติมได้นะครับเพราะมันยังมีรูโหว่ที่หินก้อน กลมๆขนาดพอเหมาะยังสามารถ ครูดไปตาม ท้องรถแล้วไปดุ้งโดนตำแหน่งอ่างเกียร์แตกได้ก็ยังมีแต่ว่าส่วนส่วนตัวเนี่ยเขาทำมาดีแล้วนะครับบางยี่ห้อก็ dam มาให้ครับ นะครับใส่กันแข้งอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับแต่ต้องไปดูนะครับเป็นพลาสติกหรือเปล่าพลาสติกก็เป็นพวกถูๆไถๆอะครับพอได้นะครับแต่ข้างหน้านี้ของนาวาร่านี่คงต้องไปหาใส่เลยครับตรงนี้มัน ชนหมาเข้าไปในตูมเลยนะครับนะครับแล้วก็ใต้ท้องเครื่องนี้ไม่มีเลยนะไม่มีเลยนี่เขาไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะโบรเลยนะครับก็แนะนำไปทำเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับนิสสันนาวาร่าโฉมใหม่ตรงนี้อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่บก.ให้ความคิดเห็นไว้นะครับอยากจะชมคลิปเต็มๆก็ที่ไปลองทดสอบนะครับ ก็ลองไล่ดูนะครับเพิ่งเอานิสสันนาวาร่า สองจุดสาม สี่คูณสอง เทอร์โบคู่ไปลองนะครับลองย้อนกลับไปดูคลิปดูนะครับ รถยนต์นี้เครื่องแรงทีเดียวนะครับถือว่าถูกใจนะครับ Navara ก็เป็นรถนะครับค่ายเดียวนะครับที่แหนบอยู่ใต้เพลาแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับอย่าเพิ่งไปทงไป turn เลยครับนะครับ อย่าไป turn เพลาที่ที่เขาเรียก turn เพลานะแหนบอยู่ตำแหน่งนี้ผมว่าก็เหมาะสมแล้วนะครับไม่งั้นคุณจะต้อง ปรับต้องถามว่ายกได้ไม่ได้ไม่มีปัญหาครับแต่มันต้องใช้เงินอีกนะครับแล้วก็เปลืองเปล่าๆคุณลองไปเที่ยว offroad แล้วลองดูก่อนนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแหนบขึ้นอยู่บนเพลานะครับผมว่าเปลี่ยนบันไดก่อนดีกว่านะครับเอาบันไดออกก่อนเพราะตัวที่บันไดมันจะแตกกับอุปสรรคเนี่ย มันมันมันเจอได้ง่ายอยู่แล้วนะครับนี่ก็เป็นความคิดของผมครับผมสวัสดีครับ